คนไทยจะเผชิญกับสิ่งใดบ้าง บันทึกหน้าสุดท้าย ที่จะเขียนถึงหลาน ก่อนที่วันพรุ่งนี้ ลุงจะออกเดินทางไป เพื่อติดตามพระอาจารย์โสนะ ซึ่งถ้าได้รับอนุญาตจากพระอาจารย์ ลุงคงบวชตามที่ตัดสินใจไว้ล่วงหน้าก่อนนี้แล้ว ลุงคงไม่มีภาระในทางโลกมากอยู่ เพราะคุณป้าของหลานได้ลาโลกนี้ไปนานหลายปีแล้ว วันเวลาที่ผ่านมา ลุงก็เพราะมีความสุขทางโลกกับลูกๆหลานๆ และช่วยเหลือคนไข้ไปตามประสา จนสามารถที่จะมีเวลา ในการศึกษาในทางธรรม จนชีวิตก้าวมาถึงจุดนี้ คำทำนายวันฟ้าดับ บันทึกของพระคุณลุงคนเชียงใหม่ ถึงหลานๆเรื่องภัยพิบัติ หลังจากไต่ตองอยู่หลายวัน วันนี้ตัดสินใจ นำบันทึกทั้งหมดของพระคุณลุง ออกมานำเสนอก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติไปมากกว่านี้ และมากเกินกว่าที่จะคาดเดาได้ของมนุษยชาติ ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย บันทึกนี้ ลุงบันทึกไว้เพื่อให้ลูกหลาน ได้ระลึกถึงลุง เพราะหลังจากลุงบวชแล้วต้องติดตามพระอาจารย์โสนะ เท่าที่ได้กราบพระอาจารย์จะธุดงค์เป็นส่วนใหญ่ และลุงเชื่อว่า พระอาจารย์จะมีอายุไขมาหลายร้อยปีมาแล้ว เพราะลุงได้กราบถามพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์ทำไมพูดได้หลายภาษา พระอาจารย์ยิ้มยิ้มแล้วบอกว่า เมื่อจิตฝึกมาดีแล้ว และมีเวลาศึกษาอะไรนานๆ ก็ไม่ยากที่จะเข้าใจหลายๆภาษา และถ้าไม่อยากศึกษาก็สามารถสื่อสารกันด้วยจิต ลุงก็ได้ถามต่อว่า พระอาจารย์ชื่อพ้อง กับพระในคณะพระที่เดินทาง มาจากอินเดียในสมัยพระเจ้าอาโศก เพื่อมายังสุวรรณภูมิ พระอาจารย์ยิ้มยิ้ม บอกว่าทำไมคิดว่าพ้องล่ะ ลุงเลยบอกว่า เพราะพระที่มาจากอินเดียรูปนั้นถ้ายังอยู่ อายุก็คงเป็นพันกว่าปีแล้ว พระอาจารย์ไม่ตอบ แต่เบี่ยงไปว่า ในดินแดนจาตุมหาราชิกาหรือกรอยต่อนั้น พรรษาหนึ่งกับบ้านเรา นานกว่านั้นแล้วนะ และที่ลุงมั่นใจ เพราะว่าระดับจิตเจโตของลุง ไม่สามารถเทียบเคียงกับจิตของพระอาจารย์ได้ และที่สูงกว่าพระที่มีชื่อเสียงในบ้านเรา ที่ลุงไปกราบมาแล้วตั้งมากมายจึงคาดว่า อาจจะได้พบกับหลาน หรือว่าไม่มีโอกาสอีกเลยก็ย่อมได้ แต่หวังว่าหลานจะฝึกจิต จนร่างจิต สามารถที่จะติดต่อกับลุงได้ในที่สุด วิกรม สิ่งที่ลุงได้บันทึกเหล่านี้ เป็นการบันทึกที่ผ่านญาณทัศนะของลุง ในระดับจิต ที่ลุงมีอยู่ สามารถเดินหน้าถอยหลังชัดเจน ในพื้นที่ที่กายเนื้อของลุง เคยไปสัมผัสในบริเวณนั้นๆ แต่ที่ผ่านมา ลุงนั้นมีโอกาสได้เดินทางไปเกือบทั่วทุกจังหวัด เพราะไปทางราชการ และป้าของหลานเป็นคนชอบเที่ยว ทำให้การผูกจิตเข้ากับจุดที่กายเนื้อผ่านไป มีความชัดเจนในภาพรวมที่พอจะช่วยหลานได้พอสมควร สุดท้ายที่ลุงจะบอกกับหลานก็คือ ต่อไปประเทศไทย หลังวันที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ลุงไม่แน่ใจว่าในยานที่ลุงผ่านไปนั้น ลุงเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางดอยสุเทพ หรือขึ้นผิดทาง ที่เราเคยเห็นมา โลกคงเปลี่ยนไปมากทีเดียว ลุงใช้เวลาหลายคืนในระยะที่ผ่านมา เพื่อกำหนดยังที่ต่างๆ หลานจะได้เห็นประเทศไทยเปลี่ยนไป เหนือกับอีสาน ยังพอมีเหลือคนไทยอยู่มาก น่าสงสารคนภาคใต้ที่โชคร้าย ที่น้ำทะเลสูงเท่าตึก5ชั้น 7 ชั้น กวาดเข้ามาในแผ่นดิน ตอนที่โลกเหมือนจะชนกับอะไรสักอย่าง ที่ลุงเล่าให้ฟังแล้ว คนที่รอดตายเหลือน้อยอยู่ ก็จะมาตายกับลูกเห็บยักษ์อีก หลังจากนั้น ลุงเห็นคนที่รอดตาย กำลังจะไปหาอะไรทานเพราะความหิว กลับถูกน้ำทะเลมากวาดคนลงไปในน้ำให้ปลากินเป็นอาหารอีกมากมาย ภาคใต้ คนจะเหลือน้อยจริงๆ ในส่วนของเมืองกรุงเทพของเรา ก็คงจะจมลงไปในน้ำที่เกิดจากเขื่อนพัง มีคนตายมากมาย และกว่าน้ำจะลดลง จำนวนคนตายมาก จนคนไม่กล้ามาอยู่ เพราะวิญญาณที่ไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว วนเวียนหาคำตอบให้ตัวเองมากมายไปหมด ใครที่เข้ามาโดยจิตที่อ่อนแอ จะถูกดวงจิตเหล่านี้ พยายามที่จะเข้ามาหาคำตอบ น่ากลัวจนคนไม่กล้ามา จนกลายเป็นเมืองร้าง คนที่มีมากที่สุดแต่กลับเดือดร้อนที่สุด กับคนภาคอีสาน เพราะขุดบ่อน้ำตรงไหนก็เจอแต่หิน บ่อที่เคยมีน้ำกลับกินไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นน้ำที่เค็มกว่าทะเล ลุงเห็นภาพคนเป็นหมื่นเป็นแสน เดินไปอยู่ริมน้ำโขงมากมาย แต่สุดท้ายคนอีสานข้ามไปอยู่ฝั่งน้ำโขง ไปอยู่ประเทศลาว มีพระอาจารย์ที่หูเป็นปาน พาชาวบ้านเดินข้ามน้ำไป ส่วนทางเหนือของเรา อาหารการกิน ถ้าไม่ได้มีการกักเก็บไว้ล่วงหน้า จะเจอกับปัญหา เพราะอากาศจะหนาวมาก ลุงกำหนดจิตไปที่ภูเขา เจอหิมะบนยอดเขา ตอนแรกคิดว่าอธิษฐานผิดไปเมืองนอก แต่กลับไม่ใช่ ลุงเห็นภาพพระธาตุดอยตุง ตั้งอยู่กลางหิมะขาวโพลน กว่าจะปรับตัวกันได้ ก็คงจะลำบากน่าดู แต่อย่างไรก็ตาม ลุงโซที่ปลูกพืชเมืองหนาวมาตลอดชีวิต น่าจะช่วยให้คำแนะนำหลานได้ อีกอย่าง โรงเขี่ยเชื้อเห็ดเพาะเห็ด ที่ให้ดูแลอยู่ก็น่าจะช่วย ในเรื่องของอาหารการกินได้นานพอสมควร ที่หลานๆจะได้ปรับตัวกันได้ หวังว่าสิ่งที่ลุงบันทึกนี้ จะเป็นประโยชน์กับหลานไม่มากก็น้อย ในการเตรียมการ ส่วนอุปกรณ์ที่ลุงได้เตรียมให้กับพวกเราไว้ ทั้งเป้อุปกรณ์ยังชีพ วิทยุสื่อสารชุดป้องกันโรค และอื่นๆ ขอให้หลานๆได้ตรวจสอบตามวงรอบ ที่ลุงได้ทำแผ่นบันทึกให้ตรวจสอบ และสับเปลี่ยนยา อาหารหลอดในเป้ รวมทั้งชุดป้องกันเชื้อ ส่วนอาวุธปืนมีดสนาม ขอให้รักษาให้ดี ปีนั้นทะเบียนเป็นชื่อลุงก็คงไม่เป็นไร เอาไว้ป้องกันตัวจากสัตว์ร้าย เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันฟ้าดับ วิกรมหลานลุง หลังจากลุงได้แจ่มชัดในญาณทัศนะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้ว ทำให้จิตใจของลุงเองเศร้าหมอง จนไม่อาจข่มจิตให้เป็นอุเบกขา ว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง การเข้าไปก้าวล่วงกรรมของผู้อื่นนั้น ผู้ที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงนั้น จะต้องเป็นผู้แบกรับกรรม หลังจากบันทึกนี้ ลุงตัดสินใจที่จะออกบวช เรื่องราวที่มีการเตรียมการกันนั้น ฝากให้หลานดูแล ประสานงานกับคุณลุงประสิทธิ์ และกลุ่มบ้าน พุทธบุตร เพื่อช่วยเหลือกันตามกำลังบุญต่อไป เรื่องราวที่ลุงบันทึกทิ้งไว้ให้หลานนี้ ทั้งหมดเพื่อไม่ให้หลานและคณะเกิดความประมาท ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ทั้งในด้านการเตรียมการภายนอก และการเตรียมการภายใน เน้นย้ำเรื่องการฝึกตายก่อนตาย เพื่อให้จิตคุ้นเคยกับอาสัญญกรรม ในทางสว่างให้กับน้องๆและหลานๆทุกคนด้วย เพราะกุญแจดอกแรกที่จะเปิดเข้าไปในโลกแห่งวิญญาณนั้น กรรมที่แรงที่สุดคืออาสัญญกรรม เพราะถ้าจิตผูกยึดกับสิ่งใด ในขณะที่ขาดห้วงลมหายใจสุดท้ายนั้น ถ้าหากมีเพียงแค่เสี้ยวอึดใจ อาจจะถลำลงสู่อบายภูมิ ถ้าจิตเป็นกุศล มันทำทานในสิ่งที่ยากๆเพื่อไม่ให้ตน ติดยึดกับคนสัตว์สิ่งของใดๆอันจะเป็นแรงเหนี่ยวรั้ง ให้เราไปสู่การเกิดที่ไม่เป็นกุศล มันเจริญมรณสติ เรื่องราวที่ลุงได้บันทึกไว้ให้หลานนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดจากญาณทัศนะของลุง เพื่อให้หลานจะได้เตรียมตัวเตรียมใจ วันเวลาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนตามเหตุและปัจจัย แต่เรื่องราวที่จะเกิดขึ้น สิ่งเตือนซึ่งวันเกิดภัยพิบัตินั้นไม่เปลี่ยนแปลง เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนั้นลุงขอเรียกว่า วันฟ้าดับ เพราะในยามนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกด้านมืดสนิท แม้แต่ในยามที่เราหลับตา ก็ยังมีความสว่างมากกว่าเสียอีก ลุงบันทึกหลังจากอธิษฐาน ไปยังวันก่อนหน้าที่จะเกิดภัยพิบัติแก่บ้านเรา3 วัน 7 วัน ในวันฟ้าดับก่อนหน้านั้น จะมีฝนตกต่อเนื่องกันหลายวัน แล้วในวันนั้นไร้ฝน ฟ้าหม่นหมองยิ่งนัก ใบไม้เงียบจนไม่พลิกใบ ฝูงสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าจะครวญครางแอบหมอบ ลุงเห็นฟ้าสว่างโร่อย่างไม่เคยเห็นมาก่อน ทำให้ลุงนึกถึงเรื่องราวที่คนเล่าถึงแสงสว่าง จากระเบิดปรมาณู ในยามที่เกิดแสงสว่างนั้น ลุงเตือนหลานๆและทุกคน อย่าพยายามที่จะมองหาต้นทางของแสง เพราะหลังจากนั้น ลุงเห็นภาพคนที่ตามืดบอด เนื่องจากแสงจักรวาลที่ฟาดลงมา แทงทำลายตาของเขา แต่หลังจากเกิดแสงนี้แล้ว หลานยังมีเวลาเตรียมตัว ในช่วงนี้เองสัตว์ต่างๆจะตื่นกลัว วิ่งหนีแบบไม่มีทิศทาง บ้านเราถ้ามีสัตว์ใด ขอให้หลานอย่าได้กักขังเขาเพราะจะเป็นอันตราย แม้แต่สัตว์ที่เชื่องที่สุดแต่ก็มีบางตัวที่จะรอดนั้น จะหมอบตัวสั่นใกล้ๆกับมนุษย์ ในยามนี้ขอให้หลานได้เข้าไปยังสถานที่ที่มีการเตรียมการและปิดให้มิดชิด อาหารน้ำยาและชุดยังชีพ ให้ทุกคนแยกติดตัวไว้ อย่าเอารวมกันเพื่อจะแบ่งกันเพราะอาจจะลำบากมากในการติดต่อกัน แม้แต่อยู่ใกล้ๆกัน ส่วนการย้ายเข้าที่ปลอดภัย และที่ที่มีการเตรียมการอพยพ ขอให้หลานๆได้เตรียมตัวกันเต็มที่ หลังจากที่เห็นดาวเหนือเปลี่ยนไป หลังจากที่มีแสงจักรวาลเข้ามาแล้ว หลังอีกไม่นานนัก ลุงเห็นภาพ คนกำลังทานข้าวกันอยู่ จะเกิดเหตุการณ์โลกเรา เหมือนกับชนกับอะไรสักอย่างหนึ่ง คนที่อยู่บนผืนดินเหมือนคนที่อยู่บนรถขนาดใหญ่ที่มีการชน ภาพคนล้มถลายไปกับพื้น ตึกพังทลายราบคาบลงมาทันที และยังไม่ทันได้ตั้งตัว ก็จะมีเสียงดังเหมือนวัวยักษ์ครางอืออืออือ ขอให้หลานและทุกคน ห้องแข็งแรงของเราหรือคนที่อยู่นอกพื้นที่ ให้เข้าไปยังที่ที่หลังคาแข็งแรง และปิดหูด้วยอุปกรณ์ป้องกันเสียง ที่ลุงได้ให้เตรียมไว้แล้ว เพราะพอเสียงวัวยักษ์ร้องเงียบลง ไม่กี่อึดใจลุงเห็นภาพ ผู้คนวิ่งออกจากตึกเพราะกลัวแผ่นดินไหวที่จะตามมา หลังจากนั้นจะมีเสียงดังที่สุด ซึ่งลุงก็บอกไม่ได้ว่ามันดังแค่ไหน แต่หลังจากนั้นลุงเห็นผู้คนเลือดออกจากรูหู นอนกลิ้งเกลือกไปตามพื้น ตาเกลือกถลน คนที่เอามืออุดหูทันนั้น ก็ยังไม่สามารถป้องกันได้ เพราะลุงเห็นคนที่พยายามสื่อสารกัน แต่เหมือนกับว่าคนในโลกนี้ แก้วหูขาดไปหมดสิ้นแล้ว เสียงตะโกนโวกเวก แต่ต่างคนต่างไม่รู้เรื่อง ลุงจึงขอย้ำเตือนหลานตรงนี้เลยว่า เรื่องการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันหูให้ดีที่สุด อาจจะทำให้หนักเป็นเบาได้ หลังจากนั้นลุงเห็นภาพ ที่ทุกคนกลับมาตื่นกลัวอีกครั้ง จากแผ่นดินไหวรุนแรง และสั่นอย่างต่อเนื่องกัน ผิดจากครั้งแรกที่เหมือนจะชนโครมเดียวแล้วหยุด แต่คราวนี้ ก็เป็นเหมือนมีคนจับเอาให้เราอยู่ในกระด้ง แล้วก็เคาะขอบมันอย่างแรงอย่างต่อเนื่อง เสียงหวีดร้องตื่นกลัวดังไประงม แต่ในยามนั้นนิมิตลุง อาจจะมีเพียงลุงในจุดนั้นที่ได้ยินเสียง เพราะภาพคนที่วิ่งไปวิ่งมา มีเลือดไหลออกจากหู ช่างเป็นภาพที่น่าเวทนายิ่งนัก ที่ลูกหลาน ที่พ่อแม่หอบออกมาจากอาคารบ้านเรือน ที่กลัวแผ่นดินไหวจะมาเจอเสียงดัง ก็วิ่งกลับไปในที่คิดว่าปลอดภัย และพอแผ่นดินไหวก็พากันวิ่งกระเซาะกระเซิงออกมาอีก ลานวิกรม ลุงเห็นภาพที่สร้างความน่าเวทนาสงสารกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ว่าชีวิตมนุษย์มีเพียงแค่นี้เอง ยังไม่จบสิ้นแค่นี้นะ ภาพผู้คนที่วิ่งหลบแผ่นดินไหวนะออกมา นั่งกอดกันร้องไห้เป็นกลุ่มๆมีควันไฟที่เกิดจากไฟไหม้ลอยคละคลุ้งไปหมด หลายคนที่เสียสติเริ่มต้นร้องไห้ ภาพพ่อแม่พยายามค้นหาลูกหลาน ที่ติดอยู่ในซากปรักหักพัง ต่างคนต่างฟูมฟายร้องไห้ ไม่มีใครสามารถช่วยใครได้ ในตอนค่ำ ลุงเห็นคนมารวมกัน มีการก่อกองไฟอากาศหนาว แต่ลมสงบนิ่ง ตอนนี้ลุงเห็นขอบฟ้าแดงจ้าจนน่ากลัว แล้วสิ่งที่ลุงเรียกว่า วันฟ้าดับก็เกิดขึ้น ลุงเห็นมีแสงสีแดงพุ่งมาจากพระอาทิตย์วาบหนึ่ง จากนั้นแสงทั้งหมด ก็จะม้วนเข้าไปในรูปทรงกลม ลุงไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ก็น่าจะเป็นพระจันทร์ดำ เพราะเป็นสีดำๆเหมือนจันทรุปราคา ที่มาบดบังพระอาทิตย์ แต่เล็กกว่า แต่ตอนนั้นพระจันทร์ก็ยังเห็นอยู่ แล้วบรรยากาศที่เหมือนเราดับเทียนในห้องมืดที่สุดก็เกิดขึ้น พรึบเดียว แสงทั้งหมดจะหายไป แม้แต่ดวงดาวและพระจันทร์ ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ ความมืดในขณะนั้น ลุงเห็นคนพยายามยกมือของตนเองขึ้นมาดู ก็ยังไม่สามารถเห็นได้ ความตื่นกลัวก็เกิดโกลาหลอีกครั้ง คนจะกอดคนที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วจะร้องไห้ระงม คนที่อยู่ห่างจากคนอื่นแม้แต่วาเดียว ก็ไม่สามารถหากันเจอ จนกว่าจะคลำหากันเจอ ช่างเป็นภาพที่น่าอเนจอนาถมาก คนส่วนใหญ่ที่หูจะแตกดับ หรือคนที่อุดหูทัน ก็จะมีอาการหูอื้ออึงอยู่ แต่ก็พอยังมองเห็นกัน แต่ในยามมืดสนิทแล้ว เสียงคนพยายามตะโกนหากัน เสียงหวีดร้องโหยหวนด้วยความกลัว แต่คนส่วนใหญ่จะไม่ได้ยิน ได้แต่สเปะสปะไขว่คว้าหากันอย่างนี้เอง ลุงถึงได้ย้ำกับหลานว่า ให้ยกเป้ที่จัดเตรียมไว้ ให้สำหรับแต่ละคน และเมื่อเข้าไปอยู่ในที่ห้องปลอดภัย ก็ได้เตรียมสร้างเอาไว้ ขอให้หลานสร้างตามแปลนที่ลุงได้เขียนไว้ ตู้คอนเทนเนอร์ที่เตรียมทั้งตู้อาหารตู้ปลอดภัย และโรงพยาบาลเคลื่อนที่ด้วย ในส่วนที่ลุงบันทึกนี้คนที่มีกรรม และไม่เคยฝึกสมถกรรมฐาน ผ่านในขั้นรูปฌานและอรูปฌานสี่นั้น หลานอย่าไปอธิบายเขาเลย เพราะจิตเขาหยาบกว่าที่จะเข้าใจในวันฟ้าดับ ยังมีเรื่องอเนจอนาถซ้ำเติมมนุษย์ ที่ไม่ได้เตรียมการอีก หลังจากที่มืดมิดแล้ว ลุงยังเห็นภาพ คนคลานหนีหรือกอดกันร้องไห้ เพราะยังมีอาการแผ่นดินไหวเป็นระยะระยะ มากบ้างน้อยบ้าง ภาพเพดานสิ่งของ เท่าที่คนไปแอบซุกอยู่หล่นลงมา มีคนเจ็บคนตายร้องครวญคราง แต่วิกรม มีสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ คนที่รอดตายขณะนั้นจะตายมากอีก ลุงเห็นภาพ น้ำแข็งก้อนเท่าทีวีเท่าบาท หรือบางก้อนขนาดเท่าตู้เย็นเล็ก ทยอยตกลงมาจากฟ้า ส่วนก้อนขนาดกำปั้นตกกระจายไปทั่ว คนที่หลบหนีหลังจากคนที่หักโครมครามออกมา ท่ามกลางความมืดมิดนั้น มาอยู่ในที่โล่ง ต้องมาตายกับฝน ลูกเห็บยักษ์ที่มีความเย็นจัดมาก เพราะลุงเห็นภาพ คนแข็งตายอยู่กราดเกลื่อนเต็มไปหมด แต่ภาพที่เกิดหลังจากนี้ ที่หลานคงคิดว่า มนุษยชาติจะอยู่อย่างไร เมื่อลุงอธิษฐานไปยังหลังจากนี้แล้ว กลับอเนจอนาถยิ่งกว่า ลุงจะได้พยายามทบทวนเรียบเรียงสิ่งที่ลุงเห็นมา บันทึกให้หลานๆได้นำไปเตรียมตัว กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมด ในสิ่งที่ลุงเห็นมานั้นไม่เคยแจ่มชัดเท่านี้มาก่อนเลย แต่สิ่งที่ลุงได้อธิษฐาน ถ้าลุงมีบารมีและมีบุญที่เกี่ยวเนื่อง กับพระอาจารย์โสนะ ขอโปรดเมตตาให้ญาณทัศนะของลุงชัดเจนแจ่มใส จนได้เห็นภาพเหล่านี้ขึ้นมา ขอพระบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์ทุกพระองค์ ได้โปรดเมตตาสรรพสัตว์และหลานๆด้วยเทอญ